สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องชาลิอาซาฟับลีแกง นี่พวกเราจะมาเล่นตะกร้อนะ ผมอยู่คนเดียวนะ ผมอยู่ในบ้านใหม่ ผมเอาตะกร้อ เอาตะกร้อนะ และตะกร้อ สองและตะกร้อนะครับ ทำได้บ้าง ชีวิตประจำวันนะครับเนี่ย โอ้เจ็บตีน ไป อยู่ในห้องนะครับเนี่ย ทำได้บ้างครับ ถ้าโรงเรียนมันจะบามาเห็น ขอดีใจด้วยครับขอกดด้วยนะครับ ทำได้บ้าง ผมมากินน้ำก่อนนะครับ จุด แอะตา แอคชั่น ชื่อ ถ้าเป็นของผมนะครับ รีบออกไปนอกห้องเลย นั่นแน่ เนี่ยเราข้างนอกอีกแล้วนะฮะ นี่ครับผมสร้างบ้านนะครับ กับรอยยิ้ม สมัยไม่ฉันอยากจะรู้จริงๆเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ผ่าน เรื่องราวที่คือ สุข ที่โทษเลย สวัสดีครับ เรามาสอนเล่นตะกร้อนะครับ ถ้าจะขึ้นอันนี้ รีบขึ้นได้ไหม ได้ ได้ นะ ขึ้นได้เหมือนผมบ้าง น่ะ ดูข้างบนครับ ดีครับ ดูดิ โห สูงมาก ขึ้นมาข้างบนมาดูนะครับ มาข้างบนเป็นนะครับเพดาน นะครับห้องเดี๋ยวห้องนะ พาไปดูด้วยนะครับ ทุกคนรู้ที่ไหน ก็หมดแล้ว นี่นะครับ นี่ บ้านผมรวยมาก ให้ดูหน้าปกนะครับ ให้ดูหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านเป็นแบบนี้นะครับ หน้าบ้าน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอิฐที่เราสั่งมานะครับ ในราคา 99 บาท 1,000 บาทครับ ชุดละ 1,000 2,000 3,000 เก่ง 50 พัน 5,000 ครับ ซื้อมาห้า หักก็ เขาเรียกว่ายังไง 50 บาท 50 บาท